สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการตั้งฟันปัตตาเลี่ยน ใน แบบของผมนะครับ ก็คือ ตอนแรกเนี่ย ถามว่าข้อดีข้อเสียก่อน คือถ้าชิดมันก็จะทำให้ตัดได้ขาวนวลเนียนนะครับ แต่ชิดมากไปมันก็จะบาดจะกินเนื้อเข้าเนื้อนะครับ แต่ถ้าห่างมากไปมันก็จะตัดไม่ขาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดที่มันพอดี ก็คือตัดได้ขาวมากโดยที่ไม่กัดไม่บาดไม่กินเนื้อนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่าคือการตั้งแบบนี้คือเรียกว่าตั้งหน้าตั้งหน้าชิดนะครับ คือหน้าสัมผัสที่มันมันจะชิดมากชิดน้อยนะครับ ส่วนอีก อันที่สองอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องตั้งก็คือการเลื่อนสไลด์ซ้ายขวานะครับ ก็คือเห็นไหมครับ สังเกตว่าเวลาหยุดมันจะหยุด มุมไหนก็ได้ซ้ายหรือขวา แต่ตัวนี้มันจะขยับมาฝั่งซ้ายมาก ฝั่งขวาจะห่างน้อยเห็นไหมครับ แล้ว เวลาเราเดินเครื่องเราก็เอามือจับดูนะครับ เราอย่ามองตอนที่มันหยุดให้เรามองตอนที่มันเดิน เพราะบางทีมันหยุดอยู่ฝั่งซ้ายก็จริง แต่เวลามันทำงานมันอาจจะเลื่อนมาทางขวามากกว่า ก็คือมันจะเลื่อนมาทางนี้กับทางนี้กับฝั่งขวากับซ้ายเนี่ยต้องเลื่อนให้เท่ากันนะครับ ก็คืออันเนี้ยจับจับดู เอานิ้วค่อยๆโน้มเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องต้องว่าให้มันมันโดนนิ้วเราให้ระยะมันประมาณใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ส่วนตัวนี้ดูเหมือนจะว่ากินฝั่งซ้ายมือของผมอยู่นิดนึงนะครับ อ่าระยะห่างก็คือ เหมือนเราปรับให้ชัดขึ้นนะครับ ก็คือระยะปลายฟัน อันนี้เรียกว่าฟันใหญ่นะครับ ฟันล่าง อันนี้ฟันเล็กคือฟันบนนะครับ ระยะห่างระหว่างสองฟันนี้ต้องมีระยะห่างที่สม่ำเสมอก็คือ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายต้องมีระยะห่างที่เท่ากันนะครับ ไม่บิดเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เราจะมาดูการตั้งฟันกันนะครับ ไขควงจะเป็นไขควงแฉกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลอง ลองเช็คดูนะครับ เวลาเราปรับตั้งเสร็จ เราขันน็อตบ่อยๆนะครับ หัวน็อตนี้ต้องเอามือลูบดูนะครับ บางทีมันอาจจะมีคมมีเศษที่มันบิ่นมันเย็นขึ้นมานะครับ มันอาจจะทำให้ไปเกี่ยวผ้าเกี่ยวกับขูดเสียดสีกับเนื้อของลูกค้าทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ เราคลายออกมาทำความสะอาด ปัดแปรงปัดทำความสะอาด ก็ก็ก็เป็นวิธีการที่ เป็นวิธีการทำความสะอาดด้วยนะครับ ก็คือ อถอดออกมาตั้งฟันใหม่ เนื่องด้วยการลับฟันการทำความสะอาดหรือ อวิธีการใดๆก็ตามที่ถอดออกมาแล้ว เวลาเราใส่เข้าไปใหม่เราต้องมีการตั้งระยะฟันทุกครั้งนะครับ ก็คืออ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ขันสองตัวนี้นะครับ ขันน็อตสองตัวนี้ โดยที่ไม่แน่นมากนะครับ ก็คือให้พอตึงมือนะครับ โดยใช้แรงขันให้ตึงมือ ตึงแบบอย่างเงี้ยนะครับ ตึงแบบนิดเดียว โดยไม่ต้องมาขันอัดแรงมากนะครับ แล้วเราก็มาดูระยะห่างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือระยะห่างตรงนี้ ตรงปลายฟันฝั่งนี้จะห่าง ฝั่งนี้จะชิดเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะห่าง ฝั่งนี้จะชิด ก็คือมันไม่เท่ากันนั่นเอง แล้วทีนี้เราก็จะมาดู ก็คือเมื่อกี้เราขันไม่แน่นใช่ไหมครับ เราก็ใช้ ระวังนะครับ ต้องเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ไขควงตอกที่เป็นท้ายที่เป็นเหล็กนะครับ ต้องเป็นพลาสติกนะครับ ทำการเคาะเบาๆนะครับ เคาะเบาๆ ตรงที่มันยื่นมาสูงนะครับ หรือถ้ามัน ถ้า ถ้ามันชิดเกินไปเราก็เคาะฝั่งท้ายที่มันห่างครับ แต่ตัวนี้มันชิดพอดี แต่ตัวนี้มันห่างนะครับ มันอ้าฝั่งนี้ผมก็เลย ทำการขยับฝั่งที่มันห่างให้มาชิด แต่พอชิดแล้วมันชิดจนเกินไป เห็นไหมครับ มันชิดจนเกินไป ฟันตัวใหญ่มันโผล่นิดเดียว อันนี้คือตัดได้ขาวเนียนมาก แต่ อาจจะกินบาดเข้าเนื้อได้นะครับ เพราะว่ามันชิดเกินไป ระยะห่างของแต่ละตัวก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า มันอาจจะขึ้นอยู่กับ ฟันด้วยนะครับ ถ้าฟันซี่ใหญ่มันก็ต้องห่างมากนะครับ เพราะว่า มันจะกินเนื้อได้ง่าย แต่ถ้าฟันซี่ละเอียดเท่าไหร่ มันก็ยิ่งชิดได้มาก เหมือนตัวกันขอบแกะลายที่เป็นซี่ละเอียดเล็กๆ เห็นไหมครับ มันจะชิดกันเลย แต่มันจะไม่บาดเข้าเนื้อ เพราะว่าร่องฟันเนี่ยเนื้อมันจะเข้าไปยาก เพราะว่ามันฟันละเอียดหรือฟันมันถี่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าฟันห่างพวกขอบเนื้อพวกหนังที่เป็นย่นเป็นหนังไก่มันจะเข้าไปได้ง่าย เห็นไหมครับ ซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวา เท่ากันแล้ว ความห่างนิดนึง เราต้องคอยเช็คเองนะครับ อัดซ้าย อัดขวาให้แน่นนะครับ เช็คอีกทีนึง อย่าขันตึงไปแน่นไปเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันบิด เวลาเราขันมันจะบิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดเครื่องแล้วก็จับดูนะครับ ว่ามันเตะฝั่งขวา เตะฝั่งซ้ายเท่ากันไหม เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าตรงกลางแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันยังชิดฝั่งนี้ไป แต่เวลาหยุดมันอาจจะหยุดไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้นะครับ ไม่ไม่ชัวร์นะครับ ที่ชัวร์ที่เวลาเช็คก็คือต้องเดินเครื่องแล้วเอามือจับนะครับ ถ้ามันชิดฝั่งหนึ่งฝั่งใดฟันเล็กนะครับ มันเตะไปฝั่งไหนมากเกินไป เวลาเราใส่ฟันรอง มันจะเตะฟันรองแล้วมันจะเกิดเสียงดังนะครับ ระยะห่างนี้ต้องเท่ากันนะครับ สม่ำเสมอ อีกอย่างหนึ่งเวลาคนอยากได้ตัดขาวหรือคมมากๆนะครับ เราจะพยายามตั้งฟันให้ชิดมากๆ แต่ก็ยังมีระยะห่างนะครับ ไม่ได้เท่ากันนะครับ ถ้าเท่ากันเมื่อไหร่มันจะบาดเราได้นะครับ มันจะเกิดอันตราย เราต้องมีระยะห่าง แต่ เราจะเช็คได้ไงว่ามันจะไม่กินเนื้อเข้าเนื้อ โดยการใช้แขนนะครับ คว่ำลงแล้วก็จิ้มนะครับ จิ้มมุม จิ้มตรงๆก่อนนะครับ ถ้าไม่ดูดไม่กัด ค่อยๆเอามุมลงนะครับ อันนี้ก็คือตั้งระยะที่ปลอดภัย คือระยะที่ห่างกันมากนะครับ แต่คนที่เป็นมืออาชีพหรือตัดเก่งมากๆ จะชอบตั้งฟันเกือบๆชิดกันนะครับ แต่มันก็เกิดอันตราย แต่ถ้าเราชำนาญแล้ว มันก็จะทำให้ตัดได้ขาวและสนุก อ่า ก็แล้วแต่คนครับ แต่ผมชอบระยะที่ประมาณนี้ครับ ระยะพอดีของผม ก็คือ ผมตัดเด็กอ่อนเด็กเล็กด้วยนะครับผมตั้งระยะปลอดภัยไว้เพราะว่าไม่ได้เน้นงานที่ขาวมากๆนะครับ ถ้ามีขาวมากๆก็จะใช้ตัวเล็กกันขอบในการตัดให้ขาวหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับโชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีครับ